สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผม PiJero และยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปไกด์ Yelan ในคลิปนี้ผมจะมาบอกข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับ Yelan skill แนวทางการเล่น แนวทางการปั้น และก็ทีมที่ Yelan สามารถไปอยู่ได้นะ โอเค เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า Yelan เนี่ยเป็นตัวธนู vision น้ำ สาย sup damage มีอัตราการเติบโตเป็น crit rate โดยตัว Yelan เนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่ที่การทำ damage ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับสเกลพลังชีวิตสูงสุดของ Yelan รวมไปถึง skill E และ ulti ที่มี damage ดีตั้งแต่ C0 เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ช่วยทางด้านการทำ damage และก็การสำรวจเลย ทีนี้รู้จัก Yelan กันแบบคร่าวๆแล้ว เรามาดูที่ skill หรือว่าพรสวรรค์ของ Yelan กันดีกว่า ผมขอเริ่มด้วยการโจมตีปกตินะ การโจมตีปกติของ Yelan เนี่ยจะมี buff พิเศษอยู่ buff หนึ่งซึ่งเรียกว่า buff Breakthrough ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อ Yelan ออกจากสถานะการต่อสู้เป็นเวลา 5 วินาที โดย buff Breakthrough เนี้ยจะทำให้ Yelan ชาร์จยิงเร็วขึ้น และเมื่อทำการยิงออกไปเนี่ยจะยิงเป็นลูกศรพิเศษที่ชื่อว่า Breakthrough Barb ทำ damage น้ำเป็นวงกว้าง โดย damage เนี่ยจะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของ Yelan และเมื่อยิงออกไปแล้วเนี่ย buff ก็จะหายไปนะ ต่อมา skill E หรือว่า skill ธาตุ skill E จะมี cooldown อยู่ที่ 10 วิ เมื่อกดแบบปกติเนี่ยจะทำการวิ่งลากเส้นด้ายเป็นระยะสั้นๆ และทำ damage ใส่ศัตรูที่วิ่งผ่าน โดยเราสามารถวิ่งผ่านศัตรูได้มากกว่า 1 ตัวนะ และเมื่อกดค้าง Yelan จะเข้าสู่โหมดวิ่งเป็นระยะเวลา 3 วินาที โดยใน 3 วินาทีนั้นเนี่ย Yelan จะมีการกันกระแทกเพิ่มขึ้น และลากเส้นด้ายเชื่อมศัตรูที่วิ่งผ่าน และเมื่อเวลา 3 วิหมดเนี่ยก็จะหยุดวิ่ง และทำ damage ใส่ศัตรูที่ทำการเชื่อมเส้นด้ายไว้ทั้งหมด ซึ่ง damage ตรงนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของ Yelan เหมือนเดิมนะ ผมลืมบอกไปว่า Yelan จะมีโอกาสได้ buff Breakthrough จาก skill นี้ด้วยนะ โดยทุกๆมอน1ตัวที่ Yelan ลากเส้นด้ายผ่านเนี่ยจะเพิ่มโอกาสการได้ buff Breakthrough ของ Yelan 34%พูดง่ายๆก็คือ ถ้าลากโดนมอน 3 ตัวเนี่ยก็จะได้ buff Breakthrough แน่นอน โดย skill E เนี่ยนอกจากจะช่วยเราทำ damage แล้ว ยังช่วยในการสำรวจมากๆ เพราะว่ามันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนั่นเอง ต่อมา skill Q หรือว่า skill Ultimate skill Ultimate เนี่ยจะมี cooldown อยู่ที่ 18 วิ ซึ่ง damage ส่วนใหญ่ของ Yelan จะมาจาก skill Ultimate เนี้ยแหละ โดยเมื่อกดจะสร้างความเสียหายน้ำวงกว้าง ตามสเกลพลังชีวิตสูงสุดของ Yelan หลังจากนั้นก็จะสร้างเต๋าช่วยยิงลูกศรน้ำใส่ศัตรู ซึ่ง scale damage ตรงเนี้ยก็จะขึ้นกับสเกลพลังชีวิตของ Yelan เหมือนเดิม โดยลูกเต๋าที่สร้างเนี่ยจะอยู่บนสนามนาน 15 วิ และจะไม่หายไปถ้าเราสลับไปเล่นตัวละครอื่น โดยเต๋าเนี่ยจะช่วยยิงลูกศรน้ำ3ลูก เมื่อตัวละครที่อยู่บนสนามทำการโจมตีปกติ 1 ครั้ง ซึ่งเต๋าเนี่ยจะยิงได้เร็วสุดประมาณ 3 ลูกต่อ 1 วินะ หรือว่าเต๋าก็จะช่วยยิงลูกศร 3 ลูกเหมือนกัน ถ้า Yelan ใช้ skill E โดนศัตรู ต่อมามาดู passive กันบ้าง passive ที่เลื่อนขั้นที่ 1 เนี่ย Yelan จะได้โบนัสพลังชีวิต ตามความหลากหลายของธาตุในทีม โดยจะเรียงเป็น 1 ธาตุ 2 ธาตุ 3 ธาตุ หรือ 4 ธาตุที่แตกต่างกัน ก็จะได้โบนัสพลังชีวิต 6% 12% 18% และ 30% ตามลำดับเลย ซึ่งผมไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสที่ passive นี้เยอะเกินไปนะ ให้จัดทีมตามหลักการผสมธาตุหรือว่าหลักการที่เราอยากจัดนั่นแหละ ให้คิดว่าส่วนเนี้ยก็เป็นโบนัสที่ได้มาเพิ่มเฉยๆ ต่อมา Passive ที่เลื่อนขั้นที่ 4 เมื่อ Yelan กด ulti เนี่ยจะเพิ่ม damage ของตัวละครบนสนาม 1% และจะเพิ่มอีก 3.5% ทุกๆ 1 วิ และจะเพิ่มขึ้นได้สูงสุด 50% ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์มากกับตัวละครที่อยู่บนสนามนะ โดยจากตัวอย่างเนี่ยหลังกด ulti ของ Yelan แล้ว damage การโจมตีปกติของอายากะก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็จะกลับมาเท่าเดิมหลังจาก ulti ของ Yelan หมด ต่อมาเป็น Utility Passive ก็คือเมื่อ Yelan ไปทำ Expedition ในหลีเย่แล้วเนี่ย จะได้โบนัสของรางวัลเพิ่มขึ้น 25% ก็ถือว่าเป็นการช่วยเก็บของเล็กๆน้อยๆนะ โอเค เรามาดูที่แนวทางการเล่นกันดีกว่า แนวทางการเล่นของ Yelan เนี่ยก็จะเหมือนตัวซับ DPS ทั่วไปเลย ซึ่งก็จะกินเวลาบนสนามน้อยมาก ถ้ามี ulti เนี่ยก็ออกมากด ulti แล้วค่อยกด skill E แล้วค่อยออกจากสนามนะ หรือถ้าใครช่ำๆแล้วเนี่ยกด skill E ก่อนแล้วค่อยกด ulti ก็ได้ แต่เรียกได้ว่าต้องกด ulti ก่อนที่ลูกแก้วธาตุจะลอยเข้าสู่ตัวนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียลูกแก้วธาตุเปล่าๆ แล้วก็ถ้ามีจังหวะเนี่ยให้สลับออกมากด skill E บ้าง เพื่อเป็นการช่วยปั่นพลังงานธาตุโดยรวมให้กับทีม ต่อมามาดูแนวทางการปั้นกันนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากลำดับการอัพ skill กันดีกว่า ให้อัพ skill Q หรือว่า skill ultimate ก่อน เพราะว่า damage มาจาก skill ultimate ซะส่วนใหญ่ ต่อมาก็ให้อัพ skill E หรือว่า skill ธาตุ ส่วน normal attack เนี่ยจะอัพหรือไม่อัพก็ได้ยกเว้นคนกด C6 นะ C6 เนี่ยอัพไว้จะดีกว่า ก่อนที่เราจะไปในส่วนของ Artifact กับอาวุธเนี่ย ผมขอชี้แจงเรื่องลำดับความสำคัญในการปั้นค่าสถานะก่อนละกันนะ ค่าสถานะที่จำเป็นสำหรับ Yelan เนี่ยก็คือค่า Energy Recharge เลย เพราะว่า damage ของ Yelan ขึ้นอยู่กับ damage ของ ulti ซึ่งการที่เราจะวน ulti ได้ทันเนี่ยเราก็ต้องมีค่า Energy Recharge ที่เพียงพอนะสำหรับ Yelan ที่ C0 ผมขอแนะนำว่า Energy Recharge เนี่ยควรอยู่ประมาณ 200 บวกลบนะ ส่วนใครที่มี Yelan C1 ประมาณ 150 ก็เหลือๆแล้ว ส่วน Crit Rate ก็อยากให้ทำอย่างน้อยๆเนี่ยให้เกิน 50% นะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยให้เกิน 60% ไปเลย ในส่วนของ Artifact ก็จะมีง่ายๆ 3 เซตนะ เซตแรก 4 Emblem เป็นเซตที่แนะนำและก็เหมาะกับ Yelan ที่สุด เพราะได้โบนัส Energy Recharge ถึง 20% ทำให้จูนค่า Energy Recharge ง่ายนะ แถมค่า Energy Recharge ที่ทำไปเนี่ย ก็ยังไปเพิ่ม damage ของ ulti อีกด้วย เซตถัดมาเป็นเซตผสม 2 HP 2 โบนัสน้ำ เซตนี้เนี่ยก็จะง่ายๆเลยนะ ไปเพิ่ม damage โดยรวมของ Yelan เลย แต่ว่าก็จะจูน Energy Recharge ได้ยากกว่า 4 Emblem และเซตสุดท้ายก็จะไม่ค่อยแนะนำนะคือ 4 Noblesse จะทำให้ damage โดยรวมไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ จูน Energy Recharge ยาก แล้วก็ถ้าเพื่อนในทีมเนี่ยมีคนใส่ 4 Noblesse อยู่แล้ว ก็ไม่ควรจะใส่นะ เพราะเอฟเฟกต์มันจะซ้อนกัน ในส่วนของ option หลักของ Artifact ชิ้นนาฬิกา ถ้วย แล้วก็หมวกเนี่ย ชิ้นนาฬิกาให้ใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์หรือว่า Energy Recharge ส่วนถ้วยให้ใส่เป็นโบนัสน้ำ และสุดท้ายหมวกให้ใส่เป็น Crit Rate หรือว่า Crit Damage ส่วนออฟรองเนี่ยให้เลือกตามความเหมาะสมนะ ก็คือ Energy Recharge Crit Rate หรือว่า Crit Damage แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์ความจริงแล้วเนี่ย ถ้าอัพติดอันไหนมาใน 4 อันนี้ก็ดีหมดเลย แต่ก็เน้นไปที่หลักการปั้น Energy Recharge แล้วก็ Crit Rate ให้เพียงพอนะ ถัดมาในส่วนของอาวุธ อาวุธเนี่ยจะเป็นอาวุธที่เพิ่ม Crit Rate Crit Damage หรือว่า Energy Recharge เนี่ยก็ใช้ได้หมดเลย โดยอาวุธที่เพิ่ม Crit Rate Crit Damage ที่ Yelan ถือคุ้มค่าเนี่ยก็จะเป็นอาวุธประจำตัว แล้วก็ Skyward นะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอาวุธอย่าง Polar Star แล้วก็ Thundering Pulse เนี่ยใช้ไม่ได้นะ เพราะว่า Yelan เนี่ยใส่อาวุธอะไรที่เป็น Crit Rate Crit Damage หรือว่า Energy Recharge ก็เก่งทั้งนั้นแหละ ขอแค่จูน Stat Energy Recharge แล้วก็ Stat Crit ดีๆก็พอ ส่วนธนูที่ให้ Energy Recharge อย่าง Elegy Favonius แล้วก็ Sacrificial เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีในการปั่นพลังงานนะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะใช้ Stringless ก็ได้ เป็นการช่วยเพิ่ม damage skill ธาตุแล้วก็ damage ของ ulti นั่นเอง โอเค มาดูในส่วนสุดท้ายก็คือ ทีมที่ Yelan สามารถไปอยู่ได้ Yelan เนี่ยสามารถไปอยู่ในทีมไหนก็ได้ที่ขาดตัวซับ damage ตัวแปะน้ำหรือว่าแค่ต้องการ damage เพิ่มเฉยๆก็ได้นะ ซึ่งทีมที่ Yelan สามารถเข้าไปอยู่แล้วไม่รบกวนการทำปฏิกิริยาธาตุเนี่ยก็คือทีม Bloom Hyper Bloom Burgeon National Vaporize Electro Charge แล้วก็ทีม Freeze ทีมที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ทุกคนสามารถไปปรับตามตัวที่มีได้เลย โอเค ก็จบไปแล้วนะสำหรับไกด์ Yelan โดยรวมเนี่ย Yelan เป็นตัวซับ DPS ที่เก่งมากๆ ใช้เวลาบนสนามน้อย ขอแค่วน ulti ให้ทัน ก็จะมี damage เสริมจำนวนมากมาช่วยกระทืบมอนได้แทบตลอดเวลา แถม Yelan ยังช่วยให้การสำรวจไวขึ้นจาก skill E ที่ทำให้วิ่งเร็วอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นตัวที่คุ้มค่ากับการปั้นมากๆเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุข และปั้น Yelan ได้อย่างราบรื่น สวัสดีครับ